สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้ หลังจากไปฉาบปูนบ้าน ฉาบดินบ้านหมามานะครับ แล้วก็หิวข้าวแล้ว ทีนี้เราก็จะมาต้มน้ำกาแฟนะครับ ต้มน้ำชงกาแฟกิน จากนั้นก็จะทอดไข่นะ เตรียมไข่มาสามลูก จะทอดไข่ เพื่อเรามาลองเตาดินกันนะครับ เมื่อคืนนี้ก็เผาไว้ทั้งคืนนะฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เดี๋ยวสลับมาเผาฝั่งนี้บ้าง มันก็มีรอยร้าวบ้างเล็กน้อยนะ ผมก็เลยเอาขี้โคลนมาซ่อมนะฮะ ซ่อมเล็กน้อยอะ รอยร้าวแบบนี้ฮะ ไม่เยอะ เอาขี้โคลนเหลวๆหน่อยมาลูบๆใส่ ก็โอเคครับ ทีนี้เราจะต้มน้ำชงกาแฟนะ ดูเชื้อเพลิงเราก็ ช่วงนี้หน้าฝนนะ ไม่ค่อยจะมีเชื้อเพลิงเลย ก็ได้ขยะนะฮะ พวกขยะ เศษมงเศษไม้นะฮะ มาเผาใส่นะฮะเนี่ย พอให้ได้ความร้อน ก็เดือดเรียบร้อยฮะ ได้ชงกาแฟแล้ว ถ้าตามไปก็ต้มผักนะฮะ ต้มผัก ยอดผักบุ้ง จะตำแตงกินกัน ได้ผักบุ้งห้าหกยอด ส่วนแตงที่จะตำก็นี่เลยครับ เป็นแตงไทยที่เราปลูกเอง เพิ่งเก็บมาสดๆเลย เอาไว้กินสุกจะดีไหมเนี่ย ดูแล้วมันนุ่มๆแล้วเนี่ยนี่นะ เดี๋ยวไปหาเก็บเอาลูกใหม่ดีกว่าเนาะ เพราะว่าลูกนี้เอาไว้กินสุกดีกว่า น่วมแล้ว แต่มีลูกเดียวเองนะ สีขาวเนี่ย เราไปเก็บลูกเขียวๆกัน เราจะไปเก็บแตงไทยมาตำกินกันครับ พอดีเห็นมะกอกน้ำ นี่ได้มะกอกน้ำผลแก่ๆลูกหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปทำแทนมะนาวนะ สับใส่แตงไทยเลย แต่ที่เหลือก็มีอยู่นะ สี่ห้าลูก เอาไว้กินตอนเขาแก่นะฮะ มาถึงแตงไทยแล้ว เราจะมาค้นหากันว่าจะมีลูกไหม โอ้ เจอหนึ่งลูก เอาคลอ ทำไมมันคลอเคลียน่ารักแท้ล่ะนี่นะ โอ้โห ลูกเท่าลูกอะไรฮะ เท่าลูกปิงปองเอง เหลืองแล้วอ่ะ เออ ไปดูเครืออื่นนี่มีไหม แตงไทยกะว่าจะปลูกไว้ มันจะได้ไม่ต้องรดน้ำใกล้ๆน้ำพอดีน้ำขึ้นมาท่วมแล้วจะท่วมแล้วเนี่ย น้ำสระเราเนี่ยจะท่วมแตงไทยแล้ว แล้วก็มี ต้นกระเจี๊ยบเขียวด้วยนะเนี่ย กระเจี๊ยบเขียวด้วย น้ำจะท่วมแล้ว จะหาก่อน จะมองมองดูสิ เออ นี่มีตรงนี้สองลูกเลย โตกว่าเก่าหน่อยนะเนี่ย กินลูกไหนดี เนี่ยเอาไว้ตำกิน เออ จะเอาไปตำนี่ต้องเอาลูกประมาณ เดี๋ยวหาดูสิ ลูกอื่นมีไหม ก็น่าจะมีเยอะอยู่นะ เออ เจอลูกนี้อ่อนๆเนี่ย ลูกหนึ่ง นี่ลูกนี้กำลังพอดีกินเลยนี่ ปึ๊บ กำลังพอดีกินแล้ว สองลูกก็อิ่มแล้วมั้งเนี่ย ส่วนลูกนี้ ลูกนี้ก็จะสุกแล้ว ออกเหลืองๆแล้ว เดี๋ยวเอาแค่สองลูกนี้ก็พอเนาะ ไว้ตำกินกันเนาะ ตำดงเนาะ นี่ อันนี้เอาไว้กินสุกครับ มีเยอะอยู่นะ นู่นกินไม่ทันหรอก ทยอยเก็บกินไปเรื่อยๆ แล้วพอมาสวนทุกวัน ไม่ต้องซื้ออาหารเรา กินตำแตงเผ็ดก็ต้องมีผักสิ นี่ไง ผักกระถินอ่อนเรา ได้ละหนึ่งพวง หนึ่งพวงนะ สองพวงก็พอแล้ว แต่ต้นแคเนี่ยดูสิ ดอกแคยังดกเต็มเลยวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งต้องเก็บ แล้วจะเก็บไปขายตลาดนัดกัน เดี๋ยวอีกสักชั่วโมงหนึ่งเราก็จะ อีกสัก 2 ชั่วโมงนะ นี่อีกต้นหนึ่ง สองต้น ดอกแคเต็มเลย น่าจะได้อยู่ ก็เก็บสองต้นนี้ก็ได้อยู่ 20 บาทนะ สองต้นวันหนึ่งนะ วันเว้นวันนะ ไม่ใช่วัน วันเว้นวัน 20 บาทฮะ ใส่ถุงไปขาย แล้วต่อไปก็รอมะขามป้อมออกนะ ชะอมก็ได้ขายอยู่เรื่อยนะ ดูมะเขือ 2 ปีแล้วสิ เออ ยังไม่มีลูกนะ ต้นนี้ 2 ปีแล้วนะมะเขือ เดี๋ยวเราไปตำส้มกินกัน ตำส้มแตงไทยกัน เสร็จแล้วครับ อาหารเช้า สายๆ จะว่าเป็นเที่ยงเลยก็ได้นะวันนี้ หลังจากที่รวบรวม ทรัพยากรผักและอาหารในสวนของเราก็ได้ประมาณนี้นะ ผักบุ้งต้ม ผักกระถิน แล้วก็แตงฝานเป็นผักนะ แล้วก็ ตำแตงไทยนะฮะ ใส่กับมะกอกน้ำนะ เปรี้ยวเพราะว่าเราไม่มีมะนาว แล้วก็มีแคบหมูนิดนึง ก็มีพิซซ่าถาดมาจากตลาดนัดนะฮะ เมื่อวานนี้ กินตอน เที่ยงเลย เวลากินมีน้อยนะครับ แต่เวลาทำงานมีเยอะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ติดตามกันไปยาวๆครับ มีโปรเจกต์ออกมาให้เรารับชมกันอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณครับ